ที่ศูนย์ฝึกอาชีพองค์การบริหารส่วนตำบลอำเภอศรีราชา นายศิรวิทย์อำไพวงศ์รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อวิน พร้อมด้วยนายบรรพตอุดมศักดิ์รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อวิน นายยงยุทธวังภูงา ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อวิน และพนักงานและลูกจ้าง กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนำตัวแทนชุมชนในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อวินจำนวน 30 คน ร่วมกันตัดเย็บหน้ากากอนามัย โดยได้นำผ้าป่านมัสลิน ผ้าสาลู และผ้าคอตตอน มาทำเป็นหน้ากากอนามัยในครั้งนี้ การทำหน้ากากอนามัยขององค์การบริหารส่วนตำบลบ่อวินมีตัวแทนทั้ง 4 หมู่บ้านมาช่วยกันทำหน้ากากอนามัย ซึ่งมีทั้งผู้สูงอายุและกลุ่มแม่บ้านมาช่วยกันตัดเย็บ เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ซึ่งจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา ทางคณะผู้บริหาร องค์การบริหารส่วนตำบลบ่อวิน โดยนายรุ่งเพชรแจ่มเจริญนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อวิน ได้ตระหนักถึงสุขภาพพลานามัยของประชาชนในพื้นที่เป็นการสำคัญ จึงได้นำแนวนโยบายของรัฐบาลมาจัดทำหน้ากากอนามัย และให้ความรู้ในการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 ได้นำตัวแทนชุมชนแต่ละกลุ่มหมู่บ้านเย็บหน้ากากอนามัยจำนวน 10,000 ชิ้น เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชน นักเรียน และพระสงฆ์ตามวัดในพื้นที่ พร้อมทั้งส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ให้ความรู้ความเข้าใจ แก่พี่น้องประชาชน ในเรื่องของการป้องกันการติดโรคเชื้อไวรัสโคโรนาและเผยแพร่วิธีทำหน้ากากอนามัยป้องกันโรค และให้ประชาชนในพื้นที่สามารถที่จะเข้าถึงหน้ากากอนามัย โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ซึ่งทางกองทุนหลักประกันสุขภาพ องค์การบริหารส่วนตำบลบ่อวิน ออกค่าใช้จ่ายในด้านอุปกรณ์ ซึ่งการจะทำหน้ากากอนามัยชนิดผ้าสามารถนำมาซักทำความสะอาดแล้วใช้ซ้ำได้ จะเป็นการลดขยะและแก้ไขปัญหาการกักตุนและจำหน่ายหน้ากากอนามัยเกินราคาอีกด้วย